สวัสดีครับ สวัสดี FC ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะครับพี่น้อง วันนี้นะครับผมคอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกปี 2 วงใหญ่นะครับ ผมแสดงที่อำเภอน้ำโสมนะครับ จังหวัดอุดรธานีครับพี่น้อง มื้อนี้มาบอกข่าวพี่น้องว่ามื้อนี้ครูชินจังหัวหน้าทีมตลกเพชรนนตุนบอยูน้องกองว่าอยู่บอยูไปใส่วาตีกองว่ายูคุณครูชินจัง แล้วก็น้องน้ำเดินทางไปกรุงเทพวันนี้เพราะว่าพรุ่งนี้เช้าเขาบิน 10 โมงไปไต้หวัน ไปคอนเสิร์ตที่วัดที่ไต้หวันนะครับ ผมวัดไทยไต้หวันนะครับ ซึ่งวันนี้ก็อยากจะบอกว่าเราจะมีอะไรให้ดูในกลุ่มปิด เพราะว่าตลกมีตลกใหม่มาสมัคร เพราะฉะนั้นแล้วรอติดตามนะครับว่าชินจังไม่อยู่ความสนุกจะเป็นยังไง อยากให้ทุกคนมาลุ้นแล้วก็ให้กำลังใจน้องๆที่จะ สร้างสรรค์ความตลกขึ้นมานะครับผมเหลือเพียงแค่น้ำอูนสกายอ้าว แล้วสองคนนี้จะทำยังไงให้ตลกมีความสนุกเหมือนเดิมหรือมากขึ้น ฝากพี่น้องเนี่ยพี่น้องใน EP ที่ 58 ค่ำคืนนี้ EP ที่ 58 นะครับผมครูชินจังไม่อยู่ก้องวายุไม่อยู่แต่ทุกคนมาเต็มวงเหมือนเดิมเต็มสูตรเหมือนเดิมคณะใหญ่เหมือนเดิมสองคนนี้หายไปความตลกยังจะมีอยู่ไหม อันนี้อยากให้รอติดตามจริงๆ หรืออาจจะตลกมากกว่าเดิม นะครับผมว่าแล้วฝากด้วยงานคืนนี้ EP ที่ 58 เข้ากลุ่มปิดแล้วใครจะร้องแทนก้องอ่ะ ใครร้องแทนก้องวายุ ใครร้องเพลงแทนชินจัง เพลงไฟหางฟางฟางหางไฟเนี่ยใครร้องแทนบอสวดบอเนี่ยให้จีบเนี่ยใครร้องแทน รอติดตามพี่น้องเพราะฉะนั้นแล้ว ยังไงก็อยากให้ลุ้นในกลุ่มปิด EP ที่ 58 นะครับผมซื้อที่เดิมเลยเพจค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะครับตอนนี้บอสกำลังเดินทางไปที่งานนะครับผมอีกประมาณอีกสัก นิดนึงก็ถึงแล้วข้างหน้านี่เองนะครับผมยังไงก็ฝากด้วยนะครับรีบเข้ากลุ่มปิดเด้อ
นะถ้าพี่น้องมากินเขามื้ออื่นเอ้ยมื้อแลงเลย
สวัสดี
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาบ้านเนี่ยบ้านย่าค่ะบ้านย่าถ้าพี่น้องมากินเขามื้ออื่นเอ้ยมื้อแลงเลยแล้วก็สิมานอนมาพักนี่ล่ะพี่น้อง เมืองเพิ่นเฮ็ดไปถ่า
นี่นะครับบ้านคุณย่าพี่กล้วยนะคะนี่
อันนี้ย่าน่ะนะย่าบ้าน
นี่อันนี้ยานะฮะอันนี้คือการโบสรถตัวรถพี่แดนเซอร์ก็ติดตามบ้านครับบู๊บ้านหลังใหญ่แห้งพื้นที่กว้างขวางมานะฮะนี่นะฮะ
แม่ครัวมาเฮ็ดไปถามเจ้า
พี่กล้วยก็ เห็ดเจ้ากิน กำลังเห็ดยังฝุ่นฝุ่นของเรากำลังเห็ดน่ากิน
พี่น้อง
คุณน้องลิโออยู่นั่งอยู่เทิงรถ
แซ่บมาก
เที่ยวไปซื้อหยังมาตาลูกตาหลานนี่ยินข่าวว่าลูกหลานสิบ่เข้า
นี่นะฮะ
เหี่ยวอยู่
น้องลิโอมาแล้วป้า ขึ้นใส่เสือธรรมศาสตร์สัว
ฮะ
พี่กีมาแล้ว นี่พี่กีสองหลังนี้เลยนะคะ หลังฟ้ากับหลังส้มได้เลยครับ นี่นะคะ ป้าบ้านพี่กล้วย บ้านยาพี่กล้วยแล้วอ่อนลมลื่นเนาะฝุ่น บ้านหลายหลังแห้งฝุ่นสองหลังสามหลัง ติดวัดเลยติดภูเขาบรรยากาศร่มรื่นเย็นสบายมากนะฮะนี่ แม่เขาก็ตอนรับดีแห้ง
แม่แม่ ต้อนรับ
มาเลยครับนี่นะครับนี่แม่เฮานะครับ
นั่งถ่ายรูปกูนะ นั่ง เฮ้ยกูเป็นแฟนคลับนั่งนี่โอ้นะ
โอ้ยกินแล้วแซ่บมากนี่
โอเคนะครับทุกวัน
อารมณ์ผักว่าเฮาเห็ดน้องกิน
เอาขยับออกมา
นี่เชฟกระทะ เรียกทอดไข่เจียว พิเศษนะฮะ ขอบคุณนะฮะการต้อนรับจากพี่กล้วยนะครับน่ารักมากนะครับ นี่นะคะพี่กล้วย เตรียมหมอนเตรียมเสียต้อนรับน้องๆทีมงานนักร้องศิลปินแดนเซอร์แล้วนะฮะนี่ป้าสีแกมก็ได้มาแล้วนะฮะ นี่พี่กล้วยเอาหมอนเอาเสียออกมาให้แล้วนี่ บ้านหลังใหญ่ต้อนรับดีมากนะครับนี่ เงิด พี่กล้วยอีหยังคือเด่นหอบหมอนหอบเสียเราคือเลิศแท้นี้
ก็บริการ
บริการเลิศ
ที่นอนด้วยเนี่ยน้องแอนนี่ค่ะ
แอนนี่มาแล้วนะครับไปหาหมอมา
ไปฉีดยา
อันนี้ฉีดยามากนะคะเจอเข็มมันน้ำโซบนะฮะ
เจอเข็มน้ำโซบ
คุณสกายอันที่มันสกายนี่นะฮะยังกินข้าวอยู่นะฮะนี่ ทีมงานในบ้านอสมบ้านพี่กล้วยนะฮะ บ้านคุณย่าพี่กล้วยก็ เตรียมหมอนมุงหมองรูปหมองเศร้าให้ลูกๆนะฮะนี่ หมอนเสียอีหยังเตรียมพร้อมมาบ้านหลังง่ายแห้งนะฮะนี่ มีหมอนมีเสียพี่แกมก็ได้มานอนแล้ว พี่แกมก็ได้มานอนแล้วนะฮะ นี่พี่แกมทำตรงนี้นะคะนี่เป็นคอกหมูน้อยนะฮะ เอาลองเบิ่ง เออมันกับพอดีดีเหรอ เป็นคอกหมู
มาร์คเด้อจังสัน
เออพอดีเลยแกมแล้วก็ปิดฝา
เราได้แล้วที่ของเราที่จะนอน
เออนี่นะคะนี่ โอ้10 10 10มากกินแล้วแม่กินแล้วค่ะ